สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน่ะวันนี้ทำอะไรให้น้องอ่ะ
น้องน้อง
หัวที่สองแล้ววันเนี้ย
น้องทำแดงมาสองหนแล้วทีนี้น้องจะมาทำบอลหม่นแต่มันฟอกไม่ออก
อ่ะ ฟอกไม่ออก
ฟอกแล้วเป็นสีนี้ ฟอกเป็นสีชมพู
เออ ทำอยากได้สีบรอนซ์มน
ใช่แต่ฟอกมันเป็นสีนี้
ค่ะเพราะน้องทำแดงทำแดงแล้วก็ไปทำเคลือบดำมา
ค่ะมันแล้วมันไม่แน่ว่าฟอกไปเรื่อยๆแล้วจะออกหรือเปล่า
แต่ถ้าช่างแนะนำว่าให้ทำไฮไลท์ห่อฟอยล์ใช่ไหมในการแก้ปัญหา
หนูไม่ได้ทำไฮไลท์ให้ทำเป็นให้ทำเป็น
ไม่ต่อไปอะค่ะ
ombre พอ
อันนี้เราบีดนะคะ
บิดทีเดียวค่ะ
บีดครั้งเดียว
บิดครั้งเดียวแต่บิด
ถ้ารอบหน้าให้ทยอยทำอะไรคะ
ฮะ
ไฮไลท์
ให้ถ้าจะฟอกอีกให้น้องทำเป็นทำฟอกในฟอยล์แทนจะมันจะขึ้นมากกว่า
ค่ะฟอกในฟอยล์คือเป็น thin highlight highlight เล็กๆๆๆๆไปค่อยๆไปเนาะ
ใช่ ค่อยๆค่อยๆทำให้มันหมด
นี่คือผลของการทำสีแดงแล้วอยากเปลี่ยนสีโทนใช่ไหมอยากโดด
แต่ตรงนี้โอเคค่ะตรงนี้มันไม่ได้แดงมาก
อ่ะแล้วทำไมโคนทำได้ออกมาสวยเลยอะคะ
ก็มันไม่แดงมากปลายมันแดงกว่า
เออ เออใช่เดี๋ยวแอบส่องแอบส่องนิดนึงค่ะ
ข้างบนมันเป็นน้ำตาลแดง
เออ
ก็เอาเขียวไปลงมันก็
เอาผมมาด้านหลังให้หมดเลยสิเอามาดูสิ
น้ำตาล
อ้ายกรรไกรใครร่วง
ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ สวยดีซาซ่าอันนี้ออกเป็นสีกลีบบัวใช่ไหม
ไม่กีบค่ะสีชมพู
อันนี้อะไรอะสีอะไร
สีพีชชมพู
ฮะ
พีช
พีชนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะซาซ่าที่ช่วยรีวิวนะและลูกค้าด้วยน่ารักจังขอบคุณมากค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย